สวัสดีค่ะ Myzapa by baiya นะคะ จะจะพาทุกคนไปดูผักชนิดหนึ่งนะคะ ว่ามันใช่ผักเสี้ยนหรือเปล่านะคะ อยากให้เพื่อนๆคนอีสานให้ดูด้วยนะคะ ว่า ผักอันนี้ใช่ผักเสี้ยนหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ใช่ผักเสี้ยนหรือเปล่าคะทุกคน คนไหนดูออกมาก นี่ เพื่อนๆคนอีสานคนไหนที่รู้จักผักเสี้ยนบอกให้ทีนะคะ ว่านี่ใช่ผักเสี้ยนหรือเปล่าคะ ดอกมันงามมากเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน นู่น อันนี้ฟ้าทะลายโจรเหรอ ไม่น่าใช่นะคะ นี่ไม่น่าใช่ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ต้นนี้หรอ ประเด็นมันอยู่ที่ต้นนี้ค่ะ ใช่อยู่ที่ผักอันนี้ค่ะ ใช่ผักเสี้ยนหรือเปล่าคะ อันนี้เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้แบบยอดอ้วบวกงามงามสวยงามมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วค่ะทุกคน นี่ แต่พูดถือว่าถ้าใช่ผักเสี้ยนจริงถ้าจะเก็บตอนนี้เอาไปดอง ถ้าไปผักเสี้ยนดองนะคะ ตอนนี้ก็จะใช้ได้นะคะ ตรงนู้นน่ะเขียวดีมากเลยค่ะนี่ มันก็แต่ว่าเราไม่แน่ใจนะคะว่ามันใช่ผักเสี้ยนหรือเปล่าแต่ดูใน เสิร์ชหาในเน็ตอ่ะมันก็มีหลายสายพันธุ์นะคะบางบางพันธุ์ก็ใบมันจะใหญ่กว่านี้ แต่บางพันธุ์ก็คล้ายๆแบบนี้มากเลยค่ะ ทั้งดอกทั้งลูกมันก็แบบนี้เลยนะคะ ว่ามันเหมือนในเน็ตเป๊ะเลยค่ะ แต่ว่า มายาเองก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ผักเสี้ยนไหม ถามทุกคนดูว่ามันใช่หรือเปล่าค่ะ เยอะอยู่นะคะ ถ้าเก็บไปดองก็ได้จะได้ขวดหลง อยู่โหลหนึ่งนะคะ มันเยอะอยู่ค่ะ ถ้าใบและดอกลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน